สวัสดีค่ะ นิว KingIT จังหวัดอุดร วันนี้มีภารกิจพิเศษไปเยี่ยมลูกค้าที่จังหวัดหนองคาย พร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลย ระหว่างทางก็ไม่ลืมดูแลลูกค้าคนสำคัญ และโชคดีมากวันนี้เรามีคนขับรถให้เรา นั่งสบายจนถึงจุดหมายแรกเลย ถึงแล้วค่ะ ร้าน โอ บี พี ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ร้านนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์คุณภาพจาก KingIT ใครอยู่ในละแวกนี้สามารถหาซื้อสินค้า ไอ ที ได้ง่ายที่นี่เลยนะคะ จากนั้นไปกันต่อที่ร้าน
มีดีคอมเซ็นเตอร์
วันนี้เรามาพร้อมกับสินค้าตัวใหม่ Cudy Wr หนึ่งพันห้าร้อย และ Wr 3000 ที่เป็น Wifi หก รุ่นยอดฮิต และยังมีแอปพลิเคชัน Cudy ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ซึ่งไม่ผิดหวังเลย ลูกค้าสนใจในเทคโนโลยีทั้งสองรุ่นนี้มาก และยังตัดสินใจซื้อทั้งสองรุ่นนี้ทันทีด้วย ปิดท้ายวันนี้ด้วยความภูมิใจที่ได้บริการและตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ด้วยสินค้าที่ดีที่สุด อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงอุปกรณ์ Network ต้อง KingIT
ที่เดียวที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 Facebook KingIT Network Line at s i KingIT